สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ น้ำดื่มแกรน ASA ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนแก้มลิงที่มากคุณค่าของลำน้ำยมที่อำเภอ2จังหวัดแพร่เนอ <laughs> จะบอกฮือ
เรายืนอยู่ที่อำเภอ2จังหวัด
แพร่
โอ้สาวสวยบ้านนา วาสนาได้มาเจอน้อง
แพร่
สุโขทัย
ตากแมงเพชร
อุตรดิตถ์พิษณุโลก
พิจิตร
นครสวรรค์
เป็น 8 จังหวัดที่ส่วนบริหารเครื่องจักรกลที่ 2 พิษณุโลกของสำนักเครื่องจักรกลกรมชลประทานส่งเครื่องจักรเข้าไปช่วยดำเนินการทั้งภัยท่วมภัยแล้งในพื้นที่ 8 จังหวัดนี้
พวกเราคือ
ชลประทาน
แม่น้ำยมไม่มีเขื่อนสักตัวมาบริหารจัดการน้ำแต่โชคดีที่ยังได้แก้มลิงขนาดใหญ่ที่ขุดขึ้นมาข้างลำน้ำยมณอำเภอ2จังหวัดแพร่
แก้มลิงเหนือฝายแม่ยมสร้างประโยชน์ให้เกษตรกรตั้งแต่อำเภอ2ถึงอำเภอเด่นชัยเริ่มเก็บน้ำแสนกว่าลูกบาศก์เมตรมีแก้มลิงตัวนี้มีความจุเพิ่มขึ้นรวม2ล้านลูกบาศก์เมตร
ทำให้พี่น้องในหลายอำเภอของจังหวัดแพร่มีน้ำเพื่อการเกษตรและน้ำกินน้ำใช้ซึ่งแก้มลิงตัวนี้เป็นความภูมิใจสูงสุดของหลายส่วนงานที่ร่วมกันรังสรรค์
แก้มลิงแม่ยมเป็นตัวอย่างหนึ่งเอาพื้นที่มารองรับน้ำคือแก้มลิงเป็นศาสตร์พระราชามีโอกาสได้ไปทำภาคภูมิใจทำให้ศาสตร์พระราชาสืบทอดถึงลูกหลานแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำอุทกภัย
ในภายภาคหน้าการบริหารจัดการกับน้ำยมให้เกิดประโยชน์สูงสุดจึงน่าจะมีมากกว่านี้
จุดดีของแก้มลิงตัวนี้ครับ
แก้มลิงตัวนี้ชาวบ้านได้รับประโยชน์โดยตรงทุกท่านในองค์กรมาเห็นพื้นที่แล้วชาวบ้านได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่เราก็ภาคภูมิใจ
จุดเด่นแก้มลิงอำเภอ2จังหวัด
แพร่
สรุปว่าวันหน้าของลำน้ำยมจะต้องดีขึ้นกว่านี้ขอรับ
แก้มลิงที่นี่ใหญ่ไหมครับ
ใหญ่ครับ
รักชาติรักแผ่นดินเทเราอยู่เรากินกันนะชมสี แล้วบ้านเมืองจะเจริญสุขขีท่าทุกถิ่นทุกที่สามัคคีร่วมใจในหลวงตรัสไว้ทำเถิดสิ่งดีๆ
โอ้
ข่าวดีๆกับพี่คำรณไม่อยากเห็นล้นท่วมแล้งหายของสายน้ำยมอีกต่อไปแก้มลิงใหญ่อำเภอ2จังหวัดแป้เนอ <laughs> จะบอกฮือ
ไปทางนี้ไหมคะ
ไปครับ
ตอนโมเดลของวัดชลประทานรังสฤษฎิ์น่าจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่วัดทั่วไทยจะนำไปสู้กู้วิกฤตโควิด -19 ได้นะ <laughs> จะบอกให้นนทบุรี
วัดจะช่วย
ประชาชน
ขอยึดธรรมะบวชพระดีกว่า หาทางสงบใจ ตัดโลภหลงไปไม่
ทุกร้อนบอกเรามา
มากกว่า 3,000 คู่สายสปสช
วัดชลประทานรังสฤษดิ์จับมือกับสปสช.เทศบาลนครปากเกร็ดและศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุเปิดเป็นศูนย์กลางในการตรวจเชิงรุกหาเชื้อโควิดจากภิกษุสามเณรและบุคคลภายในวัดรอบวัดเพื่อดำเนินมาตรการการรักษาสำหรับผู้ติดเชื้อจากเบาไปหาหนักการจัด home isolation ในกุฏิของวัดและศูนย์รวมใหญ่ที่วัดกู้
อยากเห็นสปสช.เทศบาลนครปากเกร็ดศูนย์การแพทย์ชลประทานคณะสงฆ์นนทบุรีลุกขึ้นเชิงรุกมากกว่าตั้งรับแบบไม่มีอนาคต
เลขาธิการสปสช.พึงพอใจกับจุดนี้ที่วัดจะเป็นที่พึ่งของพระและประชาชนได้
วัดชลประทานประวารณาตัวให้เป็นสถานที่ตรวจคัดกรองทั้งพระประชาชนที่อยู่รอบข้างการที่วัดเข้ามาช่วยเป็นจุดตรวจพร้อมกับสถานที่นี้ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะมีลมโกรกสบายเราเชื่อว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะมากๆ
ขณะที่วัดยืนยันว่าพร้อมเผาศพคนติดโควิดตายโดยไม่รังเกียจ
วัดนี้เผาโควิดด้วย
ใช่ครับ
ไม่มีการปฏิเสธ
ไม่มีการปฏิเสธครับ
มาเลย
มาเลยถ้าเสียชีวิตแล้วหาที่เผาไม่ได้มาเลยครับวัดนี้ครับวัดพร้อมเมรุพร้อมสัปเหร่อพร้อมครับ
ครับวัดเกิดขึ้นได้เพราะ
ประชาชน
ประชาชนเพราะฉะนั้นเมื่อประชาชนเดือดร้อนวัดก็ช่วย
ครับ วัดก็ช่วยฮะ
นี่นะ
เผาให้ฟรีครับ
สปสช.ขอเป็นที่พึ่งของ
ประชาชน
สรุปว่าการร่วมมือกันการเสียสละสถานที่เพื่อแก้และป้องกันโรคโควิด -19 เป็นเรื่องดีที่ควรยกย่องอย่างยิ่งครับ
ใครเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ตัวเอง
ไม่รู้ค่ะ แต่หนูรู้ว่าหนูป้องกันโควิดได้
นี่
โควิด -19 ไอโรคส้นตีนมึงมาล้างโลก ทุกคนมีแต่กลัวเศร้าโศก เหมือนมาล้างโลกนะไอโควิด -19 ข่าวดีๆกับพี่คำรณเรียนฝากทุกวัดให้หันมาใส่ใจในเรื่องนี้เพื่อตนเองพระประชาชนและชาติของเราวัดชลประทานรังสฤษดิ์นนทบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
เหมือนมาล้างโลกนะไอโควิด -19